สามตัว เลขลาว
มา มา
แมงหมา
มากินก่อนจังเอา
แมงหมามาจับในนี่นี่
แมงมาไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
เลข 2 แมงมาละ
มาเด้อ 2 5 2 2
สบายดีพี่น้อง
หลายๆ ช่องนะคะ
จ้า นั่ง
มีแต่ยูทูบเบอร์เลย
เอ้า
กินฮอดผัวเขาเหอะเนาะ
โอ้ย
เอากินมา
แม่น โอ้ย ถุงกระชูบ้าปาน บอกมึงบอก อยากกินรสยังก็ตักเอา
ย่างกะติวมันถือมาอยู่บ่ ย่างกะติวนะ
มีสองรส ซื้อมาทางถุงบุ
เออ เอาแต่ถุง
ชอบ
เจแม่นเก่ง
บ่เอา คิดว่ามา ผมมันก็บ่ซื้อโรงอย่างมาเพื่อแน่นอน บ่ไหวดอก เพราะมันมากิน เพราะฉะนั้นกูต้องเตรียมไป เออ
เอาเผา เอาเผาตักเอา เผาตักเอา เผาตักเอา แล้วก็เผาเมื่อเขาหิว
น้ำตา
น้ำยา มือเธอเท้าอันเนี้ย
บริการเองเลยจ้า
มือเธอเท้าแซ่บ
แต่ปั่นปากก็ยังอีแม่มาก บัดนี้ผัวกูมากว่าสิ ผัวกูก็กิน
คือจะตักเอาแต่ต้นมาหลายอีนี่นะ เอาแต่ต้น
ผัวกูมาก
โอ้ย ว้าว
ว้าว
เฮ้ย
เป็นผัวเมียกัน
ก่อนสิออกผู้บ่าวหั่น คือมันติดอยู่ในปากอยู่ ปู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 
เมื่อยกะฮ้อนแล้วยังบ่ได้อยู่ผัวนี่
กันเฮ็ดกันสร้างหยังเฮ้ย
สงสัยทางฮอดเดือน 9 พุ่นน้อยเอ้ย
มาแล้ว มาแล้ว
ฮอดแล้ว
เนาะ
โอ้
เจ้าพยังเป็นประชุมย่ามึง มึงอะซ้อนท่าหญ้าบ่เสียบ่เมื่อคืนนี่ซอยม้อย
โอ้ย
สงสัยนั่นคือตาอยู่เดี๋ยวนี้
กูสนับสนุนหาผัวใหม่เถอะ ตาสแตก
หมูซ้อนให้
น้อยชื่อน้อยจักเทิงหาผัวโอ้ยเซิร์ฟซ้ำมือตายนะ
ผู้ซ้อนน่ะก็ยังบ่ได้อีก พอได้ พอหาใหม่แล้วได้เจ้าก็ได้ เออ ผู้ซ้อนน่ะก็บ่ได้ได้คือกัน จ้า
พอแล้ว พอแล้ว
ยันพอเสียบรีน
พอแล้ว
ไปตั้งคงไม้บ่
พอแล้ว
พอแล้ว
ตักอีก ตักอีก อีกพวง อีกพวง
พอ
โอ้ย
ยังใบเดียว
ยังใบเดียว
อีกพวงอีก อีกพวงนึง
โอ้ย
นี่ให้มันฮอดนี่น้อย ฮอดนี่
มึงสิว่าพอเฮ็ดหยังจ้ะ
สองบ่ เออ พอดี พอดี
ถ้วยไผถ้วยมัน
นะมาเอามาสู่ลูกสู่ผัว
แต่ว่าอันนี้เนาะแพ้ผู้ว่าพุทโธหมู
เขา
เอาว่าบ่ให้เอาผัวให้
ผู้บ่าว ผู้
บ่เฮ้ย อันนี้
ผู้บ่าว
ป้าต้องเตรียมอย่างมาพร้อมแบบนี้นะ
โอ้ย มื้อนไป มื้อนบุญบ้านนางเฒ่าใด
โอ้ย บุญกับบุญธรรมะฉัน
สังฆทานกระเทยเฒ่าเข้าวัด
กินน่ะสองคนเท่านั้นบ่
เดี๋ยวบอกอ่อนพากันไปสอน เดี๋ยวไปสอนแน่นตัวหมอเขาสอนแล้ว
เอากินกินตักเอา
เอาเลยอีแหลมลงไปเอาแล้วก็ตาหนึ่ง
ในใจ
หมอเขาสอนเฮ้ย อันสอนที่ขึ้นมามันจะเพียนะ
ก็เจ๊อำมาลาเพิ่นมาเอามากินอยู่เฮือนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เลี้ยงเลยนะ
เอาบ่
มันแหละไว้ให้หมู่กินเฮ้ย อีแจ๊บนึงผู้หอยหอยหมู่กินอีแจ๊บนึง
บ่แปลวนั่นนะ
เอาหลายๆ เขาน่ะเฮ็ดเวียกเมื่อย
ก็คือว่าหลายอยู่พันไห้น้อย
เอาโลด บ่ได้กินหลาย
โอ้ยเห็นว่านะคะ
เอาแน่ มากะทิเป็นเมียมันคอยบ่ได้กินหลาย
สิกินยังพักนั่นน่ะ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวคือนั่งบังคัก
มื้อนี้สังฆทานในวัดบ้านอีเฒ่า
โอ้ย ก็บ่แม่นวัดบ้านกูเฮ้ย
สังฆทานก็บ่ได้มีหยังงั้น
วัดบ้านกูคือกัน จะบ่อยากเฮ็ดโรงทองโรงทานบ่พี่น้อง
โอ้ย กูจะเฮ็ดอยู่ กูบ่มีเงินเดี๋ยวนี้นะ เงินมันก็
ก่อนสิเฮ็ดโรงทานได้นี่ เฮามันต้องเหลือก่อนเลยได้เฮ้ย อันนี้พัดจังได๋ เงินสิซื้อยาสูบก็บ่มี ไปสิไปเฮ็ดโรงทาน
กูก็ได้บาปคือเก่า
ก็ซ้ำบ่ว่าแล้ว
อย่างน้อยมันก็เฮาน่ะมีเงิน
บ่ ที่มาบอกนี่บ่แม่นว่าให้ร่วมลง
บ่ มันก็ต้องร่วมเฮ้ย
นั่น
คันว่าไป
ที่มาบอกให้ทุบไปกินของกู
อย่า มันก็บ่เว้าตะกี้เราเว้ายืดเว้ายาว
มื้ออื่น
กะถนัดแล้วว่าเนาะเฮ้ยตุ้ย
เฮ้ย ไม่ได้บ่
มื้อ
ไม่ลงทาน
ทานหยังเฮ้ย
ยังแน่
อย่ามาได้เฮ็ดโรงทานส่งน้อยมื้อซองบ่ได้เอาเด้อ
มื้อเฮาก็ไปตูดอยู่โรงทานเรา
โอ้โหอยู่ มีหมู่กัน ถวายหยังแต่ละเทื่อน่ะ ถวายอะไรจะได้เป็นเศรษฐี
ถวายอันนั้นแหละ
ถวายอะไร ถวายกี
<laughs> ได้เป็นอะไร
เจ้าบ่อยากอัน
จะได้เป็นเมียยมทูต
ขังด้วย ขังด้วย
โรงทานน่ะบ่อยากทานผัวในบ้าน อันนี้น่ะผู้สิยากผัวนั่นน่ะ
เพิ่นมักบ่าวเสือตั้งแต่ลงมา พี่น้อง นี่เด้อผู้มักบ่าวเสือน่ะคือตุ้ยตุ้ย
แถมเงินหน่อยกับข้าวสารเด้อข้าวเปลือก
บ่แม่นกับทานกับพ่อเอาอยู่ ข้าวนั่น
เว้าตะกะบาปหลาย
เดี๋ยวบ่ได้
เอาโตผมยาวว่าซั่น ฉันผมสั้นเลยนะ
บัด
เตะเขาโก้เตะโก้นะก็ได้
มึงไปตัดผมเลย
เอาค่ะ แล้วก็ต้องการผมสั้นผมปลูกเนาะ มึงด้วยตัดเป่าบ่เห็นผมยาวต้องไปตัดแก้วนะ
บัด
เฮ้ย แล้วเขาไปหาเลย เอาเนาะ เนาะ ตัวชื่อเชิงกระเทยเฒ่า
อันนี้บ่ สีใส่นี่บ่
นี่กระเทย
นี่เด้กระเทยเฒ่า
บ่เด้อค่ะ บ่ได้อยู่เครื่องแบบ บ่ได้
โอ้ย ปวดหัว
เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เขาถามเฒ่าใหญ่นะ
เธอน่ะต้องไปโกนหัวซะก่อนจ้า แล้วก็ใส่ชุดสีส้มมาจ้า
มีปลอมด้วยนะ
ว่าได้อยู่ในเครื่องแบบนะ อย่าไปเซิ่งนาง อย่านางตาย
เออ
เฮ้ย เชิงนางเขาก็ต้องถือหกสี ถือหกสีมานำ
โอ้ย เมื่อยเด้ เมื่อยเด้
บัดนี้ห้าผมยาวดอก บัดนี้ผมสั้น
นั่นแหละเฮ้ย ผู้ชาย
ไอ้ดาวหัวใจ
ก็นั่นแหละเฮ้ย ผู้ชายจะอยากได้ ผมยาวบอกท่านไอ้
อันนี้ดิ เฮ้ย ว่าดิว่ามือว่า โอ้ย เป็นแม่ย่าแม่ยิ่งนั่งดีๆแน่ นั่งคือพ่อลุง
บัด
น้ำกินแน่ที่คอนะเว้ย น้ำกินแน่ที่คอ
มันไปมาว่าผู้หญิงจอดรถผมยาวๆ มันไอ้
ไหนอันนี้ฮะ
มันไอ้มันเสียงผู้ชายอย่างหัว
ปานน่ะอยากให้ผู้ชายกิน บัดเสียงน่ะ โอ้ โอ้
สาวที่มาตัวเชิงกระเทยเฒ่าเขาต้องถือออกซีมานะ
โอ้ย ยังสิตัวอยู่บ่ ยังสิตัวเชิง
ยังสิตัวอยู่บ่รุ่นนี้นะบ่
ตัวนางกับบ่เสื้อยังเอาอยู่นอกเครื่องแบบนะ
บ่ได้อยู่ในเครื่องแบบ บ่ได้กินกันเด้อค่ะ
โอ้ย กินตำมันนะ สองคนน่ะก็จะตาย
นางก็เอาในเครื่องแบบนางวะ
กิน กิน
ใจแม่นมันว่างไกล
บ้าหรือว่าสิพาเมือ
ว้าว นางบ่กิน นางว่านาง
ลูกกับผัวกันยังว่า
เขาถ่ายคลิปมันติ
เออ ไป
ฉันบ่ยาก
มื้อนี้ตั้งน้ำข้าวปุ้นกะแซ่บ
แทนที่สิกินก่อนจักถ้วย แทนที่สิกินก่อนจักถ้วยแล้วก็จังเมือ
เมืออยู่เขามาตั้งกล้องโคโมกโยนได้ซ้ำ
เก่งจัง
เมือกันพี่น้อง
จ้า
มื้อไปนัดกันอยู่วัดจ้าจ้า
ไปกินของทาน
เว้า
เฮ็ดอันนั้นเลย เฮ็ดไอติม
เฮ็ดไอติมเท่าใด งบเท่าใด
ก็จักได้ยังบ่ได้เว้าออก
ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใครอยาก
คันบ่มีบ่ได้ออกนะ กูก็สิจกกระเป๋ากูนี่แหละ บ่ได้
สวยแล้วก็
บ่ได้เอาเงิน
สวยและรวยมากขนาดนั้นเนาะ
ของทานซื่อ
คืออีหลีเด้อเฮ้ย บ่แม่นตั้งเว้าได้ ถุงก็ถือมา ย่างก็ถือมา แล้วก็ห้อยศอกเมือ
แล้วก็แม่นเขียนโลด
โอ้ย
เตรียมพร้อมเลยเด้
รถก็ขี่มาฮอดพี้ กึกโลด ขี่มาฮอดหม่องมันโลด พู้น
จอดได้บ่
พู้น เออ พู้น พู้น
ไปล้มจังเลยบ่ได้กินกันทุกบ้าน
เจือกเพิ่นว่าบ่ได้สิแตก
นี่แหละ ญาติเขาถาม
อย่าขี่ไว้เลยเด้อ กระดูกไก่สัก
พู้น ขี่รถหากับ ขี่รถหากับสตาร์ทแล้วก็ไปเลยได้ บ่ได้มีเกียร์วงเกียร์ว่างหยัง พู้น พู้น ไปพาเมือพู้น เออ เดี๋ยวนั่นแหละ คนกำลังเฮ็ดกำลังสร้าง ไปไสมาไสก็ฟ้าวกลับ ฟ้าวเลยเนาะ
ย่างเด้อซุมเจ้า
เฮาพาบ่มีคือลาวหาเด้สนะ
ลูกมีผัว
โอ้
คนมีลูกมีผัวมีครอบมีครัวนั่นเบิ่งเอา
โอ้ย
ต้องฟ้าวบ่ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้าง
คันกินไปใช่แหละก็กินใส่ไปปากตัวเองบ้านบ้าน
กูบ่ได้มีผัวคือมึงพุ่น
เอ้า
ญาติพี่น้องบ่มีบ่ลูกหลาน
โอ้ย ลูกหลานกูบ่ได้ยากเลยจ้า เฮานึงมันก็แล้ว
เขาน่ะบ่ยากบ่ยากแต่มึง
ยากแต่กู
กินมาหลายๆ แน่ เฮ็ดไปกินจับเดียว
เราเสริมแล้ว
กินต่อก่อนพี่น้องเอ้ย กินต่อก่อน
นางเป็นคนเฮ็ดน่ะนางบ่อยากนะ
บิดรถว่าซั่นเฮ้ย บิดว่าซั่นรถนั่น
เป็นตาเสียดายเด้เฮ้ย หมากลำไยป่งใส่ตักมาเลย สิพอโลนึงก็แล้วกินมารับทางเสียวะ เอาเอาเอาเลย
แบบเล็กน้อยหลังอายแล้วล่ะ
บ่ได้เก็บเอาคืนบ่
พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ขี่รถเลยนะแล้ว รถยังกะยาก็ต้องรับรู้
โทรบอกกันเอากัน
มันจะแง่งงอกแล้วเดี๋ยวนี้
บ่มีในทางมันเถอะ มัน
มันอยู่ทางเลยมาพี่ อยู่ใกล้น้องชาพี่
พักยกจังเบิ้ลไหม
อ่ะ กิน กิน แม่นางตุ้ยมาละพี่น้อง มาเบิ่งนางสิกินได้จักจับพี่น้อง
เคยกินหลายปานนี้
บ่าวเอื้อ เปิดคือไว้ไกลแท้ มันเห็นมันอยู่บ่
เอาถุงมาตัก
มันคือตักแดดได้นะ
คือตั้งไกลแท้
จัก มันคือตั้งถิ่มเขาก็บ่ถิ่มเขาก็ยังมาเยี่ยมยามอยู่นี่เนาะ
ขนาดเสื้อเขาก็ยังซื้อมาฝาก
โอ้ย
โอ้
เสื้อก็ได้เพราะมันมือบนพื้นนะ บ่ต้องซักดมอยู่
เสื้อที่มันใส่เนี่ยนะ โอ้ เสื้อแขนสั้นบ่ ก็ว่า <laughs> เขาก็ฮักกะแพงอยู่ได้ละอีน้อย เขาก็ฮักกะแพงได้แหละ
เอาเถอะนะ
ได้อันได้เฮ้ย
ผู้ลูกชายว่า เฮ้ย เมื่อคืนนี้ทุนเปิดแต่เพลงอีตายเพิ่นฟัง ลูกผัวเพิ่นเมือ เฮ้ย แล้วผัวเพิ่นสิมานอน
หากบ่มีอายเหรอบ่
เออ
เปิดแต่เพลงเก่า
เจ้าก็อย่าไปยอมแม่เสี่ยวได้
เอาอีกแล้ว
มันต่อแข้งต่อขาแล้วมันดิ้นยั่ว
อันลูกชายเพิ่นว่าเจ้า
ยังดิ้นยั่วๆ นะ
แห่งดิน
ขี้กระตึก
ลูกชายเพิ่นว่าเจ้าก็ยังสิคิดฮอดมันอยู่บ่ มันด่าเจ้าอยู่หรอวะ
มันจะเอาตีนให้กินกับแมงซะ มันก็คือตีน เขาตบหน้ามันนั่นกะ มีแต่ว่าเขาตบยุงให้แต่บ่ได้ยุง ยิ้มย้อยเขาซูนจริงนะ
แห้งงาว
ดับแป๊กมันจะเป็นแมงยิ้มเฮา
คนหน้ากันก็มองโลกในแง่ดีไปเลยเนาะ
เจ็บ
แป้งก็แบบ เฮ้ย เจ้าตบยุงให้ข่อยบ่
เจ็บส่ำใดก็ซ่าง บ่ได้เจ็บ
เลือกกินยังสิบ่ตบ เลือกกินยังสิบ่ตบ เดี๋ยวจะยุงมันกินดีกว่า
ไปจ้ะพี่น้อง
ว่าบ่เสียมจุก
ติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ และก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นช่องใหม่และช่องเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ฉันคือมาตื่นนอนได้บัดนี้ ตะกี้มันตกรถอยู่
ตก เฮ้ย พ่อฉันจะออกครับพี่
นั่งเงานอนน่ะนะ
แห่นตีนรถ
คุณนะ
สงสัยว่าขึ้นรถแล้วแบบเล็กน้อย
แล้วก็เอิ้นบักแห้งอยู่ในตู้เย็นอยู่
ข่อยคือกัน
ขึ้นรถแล้วแม่นจะ
ตอนลงแต่
แห้งบ่
คณะฮูเบอร์อยู่ยังจำหมากอันลำไยมาเปาะกินอยู่ ไปเลยเฮิรนไอ้เน่าแล้วไปเลยโฮชุบไปหมากลำไยกระตก
ม่วนกรุบพี่น้อง
เอาให้เต็ม
มาครบทีมเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
กินเต็มถ้วย
น้ำก็ยังหลายอยู่พี่น้อง ได้หมอ
ของจับครึ่ง
อ้าว ข้าวปุ้นไปซื้อมาใหม่แล้ว
ไปแล้วน้องบอยไปซื้อ
อ๋อ ไปซื้อข้าวปุ้นมาใหม่อีกพี่น้อง เพราะว่าเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อข้าวปุ้นมาเพิ่มเพราะว่าน้ำยัง
มันเกลือเด้อ
เฮาเองบ่ทันละซิมน้ำยาป่าน่ะสาวซ้ำ แซ่บบ่
ไปสิเบิ้ล
อะดีใส่ผสมบ่
โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว
แม่นบ่
มื้อนี้นะบ่ได้กินข้าวเช้า ฉันเตรียมท้องมาอย่างดีมื้อนี้นะ
กินคนละแบบ
ติ่งแห้งบ่ได้พี่น้อง น้ำค่ำพวกเหี่ยวอยากแตก ลูกอยากออกก่อนกำหนดแล้ว
ไปพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สุมาพาควรแล้วพี่น้อง หวัดดีครับผม จ้า
ไปเข้าลาเด้อยัง แล้วตั้ง